ส่วนถ้าอยู่ภูเก็ตไปเจอพ่อๆได้วันที่4ทำไมพี่ธีมานั่งคันนี้แล้วอ่ะ
สลับกันไปมา เหมือนได้เก้าอี้ดนตรี
มีคนบอกว่าขอพิธีหน่อย เดี๋ยวพิธีถอยหลังไหม เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยังน้องพีชนรถพ่อแล้วเห็นไหม พิธี นี่รถพ่อทุกคันน่ะที่จอดอยู่ในบ้านเนี่ยรถพ่อหมดอย่าห้ามชนเลยโอเค โอเคไหมครับ มีคนบอกว่าอยากให้ไปฟิวเจอร์รังสิต รถพิธีเหมือนแบบ เวียนหัวเนาะ น้องเพ วายุมา ไปได้ลูก อย่าชนคนอื่นสิน้องเพ เจอกันถึงมอบางกะปินะครับสำหรับคนที่รอบูธเลอเดสตินนะครับวันที่ อย่าชนรถลุงบีมสิ อยู่กับลูกสาวดีกว่าไม่ไปไหนเลย
I did not have chat. You don't get away. You make it's so hot. Why not even?
อืม พิธีไม่ไปขับ สีขาวนี่เหรอลูก โอเค มันเร็วใช่ไหม อ่ะหนูจะเอาอะไรอ่ะนี่นั่งพอเลื่อนให้อึ๊บ จะนั่งด้วยกันเหรอ นั่งได้เหรอลูก เดอะมอลล์บางกะปิไปมันไหน ยังไม่ได้เซตไว้เลยเพราะว่าพอดีช่วงนั้น งานเยอะ <laughs> แต่คงไปสักวันหนึ่งอ่ะวันสองวันอะไรเงี้ยน้องบัวไปผัดผัดกันไป แต่ถามว่าเด็กๆไปไหมเดี๋ยวต้องอาจจะต้องรอดูก่อน แต่ไปแน่ๆแหละ เป็นงานของพี่เอสุภชัยอะครับ ในงานก็มีแบบดาราเยอะมีร้านดาราเยอะ ไปได้ไปได้ แต่เดอะมอลล์บางกะปิก็คนเดินเยอะอยู่แล้วเนาะใช่ไหม แต่ใครไปที่ไปเดินที่งานก็อย่าลืมแวะไป อุดหนุนเลอเดสตินบ้างนะครับ
No, you're not there. You're there. I am. I just three. I just I'm in the lead.
หืม
2, 1, let's go. Why you take it?
โอ้ขอโทษครับอายุ พ้นป่ะลูกไม่พ้นไม่พ้นมา ไป เครื่องพ่อร้อนอีกแล้วเดี๋ยวพ่อต้องแกะหน้ากากออก โอเคคอมเมนต์ถึงไหนแล้วเนี่ย พิธีขาวมากพิธีซิ่งมาก พิธีน่ารักมาก วันนี้พิธีฮอตฮิตล่ะ สวัสดีครับพ่อขออนุญาตรบกวนน้อง Anya ทักทายสวัสดีพี่ไอซ์ครับ คุณจินเดี๋ยวลองถามให้นะ Anya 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 ลูก Anya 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 บอกสวัสดีพี่ไอซ์ได้ไหม โอเค จบเนอะ พนมมืออย่างสวย โชคดีมาก ต้องได้ดาวแล้วอย่างเงี้ยต้องได้ดาว วันนี้เพิ่งได้ใส่เสื้อสีแฝดมาเที่ยวจันทบุรีเป็นปลื้มมากคุณสุนิสาขอบคุณนะครับ ส่งดาวให้อีก10ดวงด้วย น้องใหม่ส่งมา10ดวง น้องใหม่บอกว่า เดือนนี้อย่าไปชนรถคันนี้นะลูก นี่รถใคร นี่รถใคร สั่งอะไรมา คุณอรนุชส่งดาวมาให้10ดวงครับ เดือนหน้ามีงานวันไหนบ้างเหมือนจะมีนะเหมือนจะมีอยู่ เป็นแฟนคลับพิธีมานานแล้ว พิธีฮอตทุกวันค่ะแต่พ่อไม่เห็นเม้นแหม จ้ะ อ่ะน้องพีมั่งดีกว่า น้องพี วายุเลื่อนรถขึ้นไปด้วยสิลูก คุณอรนุชส่งมา10ดวง น้องพีฮอตใน TikTok ค่ะแฟนคลับเขารอคุณตัดไป Aiwa บอกสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ Aiwa ทักมั่งสิลูก สวัสดีค่ะ Aiwa ก็มารยาทงามนะ <laughs> โอ้เครื่องร้อนจี๊ด เดี๋ยวนะ ขอถอดออกมาก่อน อุ๊บระวังลูก น้องพี แม่ ใช่วันนี้เด็กเยอะเลย คุณยุ้ยส่งมา10 ดวง โอเค อ่ะพ่อต้องไปแล้วพ่อจะเลิกไลฟ์แล้วด้วย แต่เดี๋ยวถามให้พระพีเรียกพิสุหน่อย พี่เรียกพิสุหน่อยได้ไหมลูก พิสุลูก บ๊ายบายด้วย พิสุลูก <laughs> พิสุดอยู่นะ คุณวงสุภาพส่งมา100 ดวง อ่ะพอไปแล้ว บ๊ายบาย เหมือนฝนมันลงอยู่เหมือนกันนะ ต้อง เอาเข้าบ้านดีกว่าไหม เดี๋ยวไม่สบายนะลูกเดี๋ยวไม่ได้ไปเที่ยวนะหนูรอไปนี่ไม่ใช่เหรอ สวนไดโนเสาร์อะไรไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ได้ไปแล้วล่ะสวนไดโนเสาร์อ่ะ
โอเค ไปก่อนนะทุกคนว่ากันบ๊ายบาย